สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะ มาชมเหรียญหายากกันนะคะเนี่ยค่ะเหรียญหายากนะคะเหรียญ10 บาทหมุนเวียนของป้านาถนะคะหายากสำหรับป้านาถนะคะ วันนี้ป้านาถรับซื้อเข้ามาใหม่นะคะ คือเหรียญ10 บาท 2531 แผงเขียวนะคะ ทุกคนแผงเขียวค่ะ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะคะ แพ็คมาจากกรมค่ะ เป็นแผงสีเขียวนะคะ เหรียญ ปี 31 นะคะ กรมเขาจะแพ็คเป็นเหรียญเป็นแผงออกมาให้เราแลกมาสะสมกันแบบนี้เลยนะคะ ในระบบเหรียญหมุนเวียนจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ 31 จำนวนผลิตนะคะเพียง 6,200 เหรียญเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะ 2531 นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ค่ะ เจอในระบบหมุนเวียนนะคะ ส่วน แผงเขียวนะคะจะออกจาก